ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเรื่องร้องทุกข์ครับ
อืม
ล่าสุดนะครับท่านจิราพรสินธุไพรครับเข้าไปเป็นประธานเปิดงานนี้เลยครับมหกรรมไกล่เกลี่ยเรื่องร้องทุกข์ของผู้บริโภคครับโดยสคบเนี่ยครับเป็นผู้ดำเนินการหลักเลยนะครับเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างพัฒนากระบวนการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในทุกมิติเลยนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคที่ถูกละเมิดสิทธิได้รับความช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งท่านจิราพรครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าประเด็นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะในยุคที่ดิจิทัลเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการซื้อขายสินค้าออนไลน์ซึ่งผู้บริโภคนั้นจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์อย่างเท่าเทียมครับซึ่งการคุ้มครองสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นพื้นฐานเท่านั้นนะครับแต่ต้องเป็นมาตรฐานที่ทุกคนนั้นควรจะได้รับเพื่อสร้างสังคมที่มีความเป็นธรรมและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นให้ดียิ่งขึ้นครับส่วนปัญหาหลักที่พบส่วนใหญ่ที่ร้องมายังสคบนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรณีการขายสินค้าหรือการให้บริการที่ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เหมือนแบบปกแบบนี้แต่ของมาไม่ตรงปกอะไรอย่างนั้นแหละประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสะท้อนในความจำเป็นครับที่ต้องเพิ่มความรวดเร็วและก็ประสิทธิภาพในการแก้ไขร้องทุกข์นะครับ
อาครับ
กิจกรรมนี้ครับเขาถือว่าจัดเป็นครั้งแรก
อืม
นะครับโดยจะใช้วิธีการในกระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยแบบกลุ่มเนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างผู้บริโภคและผู้ประกอบธุรกิจประเด็นนี้ครับคาดว่าจะทำให้การแก้ปัญหานั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับการแก้ไขรายกรณีเพราะว่าจะสามารถช่วยลดขั้นตอนลดระยะเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับและเพิ่มเติมครับสคบยังใช้ระบบใหม่เป็นแพลตฟอร์มไกล่เกลี่ยออนไลน์เนี่ยเอามาช่วยผู้บริโภคด้วย
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมว่าเดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องไปโหลดหรือไม่ก็ไปอาจจะใช้ผ่านเว็บไซต์ของทางสคบได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งแอปนี้เขาบอกว่า ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความสะดวกสบายด้วยคือเรามีเรื่องร้องทุกข์อ่ะ เราก็สามารถที่โหลดแอปพลิเคชันนี้เอามาแล้วก็
อืม
มีอะไรที่ไม่ตรงปกหรืออะไรพวกนี้เดือดร้อนเกี่ยวกับการสินค้าการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์เนี่ยก็สามารถแจ้งไปได้เลยเขาก็จะช่วยดำเนินการให้เร็วยิ่งขึ้น
อืม ครับ
แทนที่จะกว่าจะร้องกว่าจะโทรไปกว่าเขาจะรับสายกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยทางสคบนะเขาบอกว่าอันนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับผม
อืม ครับก็สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบก็เป็นหน่วยงานรัฐนะครับ
ครับ
มีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
จากการซื้อขายสินค้าต่างๆนะครับตอนนี้ก็ยิ่งมีแบบออนไลน์เยอะเนาะบางคนอย่างที่คุณออฟบอกซื้อมาไม่ตรงปกบางทีจะไป
ถูกต้อง ใช่
ร้องเรียนจะไปติดต่อผู้ขายเนี่ยโอ้โหขั้นตอนก็ยืดเยื้อยาวนานสคบเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการเข้ามาไกล่เกลี่ยในการช่วยเหลือท่านให้ท่านได้รับความเป็นธรรม
ใช่ใช่ใช่ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะมีช่องทางต่างๆให้ประชาชนเข้าไปยื่นข้อมูลเพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ
ใช่ อือฮึ